ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด สรรสร้างแยบยล โรงฝึกยุทธส่วนตัวของหลงจุนในเขตปฐมบท เป็นฉากเมืองอันรุ่งเรืองในจักรวาลที่ถูกจำลองแบบขึ้นบนดาดฟ้าของตึกลักฟ้าแห่งหนึ่ง มานครอลหม่านเกินสิบปีแล้ว หลงจุนผู้มีผมเผ้ายุ่งเหยิง เปลือยเท้าเปล่า มือกุมดาบแยกปฐพี ยืนอยู่บนดาดฟ้าตึกละฟ้า ก้มมองตัวเมืองเบื้องล่าง มันเป็นตัวเมืองที่คุ้นเคยอย่างยิ่งสำหรับเขา เกี่ยวพันกับความทรงจำของตัวเอง ท่านพ่อ ท่านพ่อ หลงจุนพูดพึมพำ นานแค่ไหน อีกนานแค่ไหนฉันถึงจะได้เป็นอมตะชน อีกนานแค่ไหนฉันถึงสามารถฟื้นฟูชื่อตู่มั่งกลับมา อีกนานแค่ไหนถึงจะสังหารเจ้าบัดซบนั่นได้ หลงจุนพูดเสียงเบา ท่านพ่อ ผมเสียใจ ผมเสียใจจากก้นบึ้งของหัวใจ ดวงตาของเขาเอ่อล้นด้วยน้ำตา อดทน ผมจะอดทนอยู่ในบริษัทจักรวาลจำลอง ผมจะต้องโดดเด่นที่สุดในรุ่นเดียวกัน ตอนนี้ผมยังด้อยกว่าปอหลัน แต่อีกห้าสิบปี ร้อยปี พันปี ผมจะต้องเหนือล้ำกว่าเขา จนกระทั่งวันหนึ่งมีศักยภาพพอที่จะลงมือสังหารเจ้าบัดซบนั่นด้วยมือผมเองได้ ผมจะไปดวงดาวนครหลวงของมัน บุกเข้าไปในอาณาจักรเทพของมัน ทำลายทุกอย่างของมัน ให้มันรู้สึกสำนึกผิดก่อนตาย เขากำหมัดแน่น น้ำตาคลอหน่วย ความแค้นเหล่านี้ถูกฝังอยู่ในวิญญาณของเขา ทุกห้วงเวลาผ่านไปยังต้องระบายออกมาบ้าง ตูม หลงจุนโบกมือ ภาพจำลองเสมือนหายไปทั้งหมด กลับมาเป็นโรงฝึกขนาดใหญ่ ยักษ์เหมือนเดิม ขวานแรกที่อาจารย์สอนให้ ขอแค่ฉันฝ่าสะพานเชื่อมนภาชั้นที่สามได้ อย่างน้อยก็มีสิทธิ์ได้ไปฟังบรรยายจากผู้อาวุโสท่านอื่นๆ ที่ฝึกฝนป้ายอลหม่านขวานยักษ์ ความก้าวหน้าจะต้องทวีคูณแน่นอน หลงจุนคิด ด้วยศักยภาพของฉัน อีกสักปีสองปีน่าจะฝ่าชั้นที่สามได้ เวลานี้เป้าหมายของฉันมีแค่คนเดียว ข้ามผ่านปอหลัน หลงจุนนึกในใจ ส่วนคนอื่นๆไม่มีผลคุกคามใดๆแล้ว เพราะตัวหลงจุนเองได้ฝ่าชั้นที่สองไปแล้วตั้งแต่ปีที่สี่ซึ่งเป็นความเร็วที่เหนือกว่าคนอื่นๆ ตี๊ด เอ๊ะ หลงจุนก้มมองจอภาพสลับแขนด้วยความสงสัย บนจอปรากฏเมลชิ้นใหม่ ทำให้เขาเกิดความสงสัย เอ๋ เป็นเมลที่ส่งมาจากปาเฟิน หรือมีใครฝ่าด่านแล้ว คนอื่นๆ ฝ่าชั้นที่สองช้ากว่าฉัน ชั้นที่สามยากกว่าชั้นที่สองมากมายนัก ไม่น่าจะเร็วเกินกว่าฉันได้ หรือจะเป็นป๋อหลัน แต่ป๋อหลันเพิ่งฝ่าชั้นที่สี่เมื่อครึ่งปีก่อน ยิ่งสูงก็ยิ่งยาก มันยากระดับเท่าทวีคูณ อย่างน้อยต้องอีกสิบปีเขาถึงจะมีความหวังที่จะฝ่าชั้นที่ห้าได้ หลงจุนที่ยังสงสัยไม่หายเอ่ยปาก เปิดออก เมลถูกเปิดออกมาทันที หลัวเฟิงฝ่าสะพานเชื่อมนภาครั้งแรกในรอบสิบปีนี้ เพิ่งจะผ่านชั้นที่สองและชั้นที่สามติดต่อกัน ตอนนี้กำลังมุ่งสู่ชั้นที่สี่ หลงจุนเบิกตาจนกว้าง สวรรค์โปรด ผ่านชั้นที่สามแล้ว หลงจุนไม่อยากจะเชื่อ ฉันผ่านชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองได้เร็วกว่าเขา แล้วยังมีอาจารย์คอยชี้แนะ มันเป็นไปได้ยังไง เจ้าบ้า เจ้าบ้า ดวงตาที่เบิกโพลงของหลงจุนเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ในเขตฟ้าดิน คฤหาสน์บ้านสวนหลังหนึ่ง กาลอย ในชุดเสื้อคลุมสีดำปรากฏขึ้น มีเมลอะไรมา กาลอย ชี้มือขึ้นข้างหน้า มีจอภาพปรากฏขึ้นบนจอเผยเมลฉบับหนึ่ง เขาเอานิ้วแตะเปิดมัน เนื้อหาในเมลเรียบง่าย หลัวเฟิง ฝ่าสะพานเชื่อมนภาครั้งแรกในรอบสิบปี เพิ่งจะผ่านชั้นที่สองและชั้นที่สามติดต่อกัน ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ชั้นที่สี่ เป็นไปได้ยังไง คฤหาสน์อีกหลังติดกับหลังของกาลอย เต๋า ชายร่างอ้วนมองจอภาพด้วยความตะลึงระคมโกรธเกรี้ยว ส่งเสียงคำรามเจ้าบ้า เจ้าบ้าคนนี้ มัน มันถึงกับฝ่าสะพานเชื่อมนภาครั้งแรกในรอบสิบปี แถมยังทะลุชั้นที่สองชั้นที่สามไปในทีเดียว เจ้าบ้า เจ้าบ้านี้อีกแล้ว เป็นไปไม่ได้ เจียงม่อ ชายหนุ่มรูปงามผมยาวสีเขียว ใบหน้ามีลวดลายประหลาด ในฐานะสมาชิกเขตปฐมบท ตามองจอภาพด้วยความแตกตื่น ฉันยังไม่ทันได้ผ่าชั้นที่สอง แต่เขา เขากลับผ่านชั้นที่สามแล้ว ก่อนหลัวเฟิงจะระเบิดความสามารถครั้งนี้ ในหมู่อัจฉริยะกลุ่มนี้ ปอหลังผ่านชั้นที่สี่ ส่วนพวกหลงจุนทั้งเจ็ดผ่านชั้นที่สอง ที่เหลือผ่านแค่ชั้นที่หนึ่ง ควรรู้ว่าในเจ็ดคนที่ผ่านชั้นที่สอง หลงหวินอยู่เขตดึกดำบรรพ์ ส่วนเต๋า กาลอย กู๊ดลออยู่ในเขตฟ้าดิน ส่วนคนที่อยู่ในเขตปฐมบทก็มีแค่หลงจุน เชียนสุย อูก้าสามคน นั่นหมายความว่าคนอื่นๆ ที่เพิ่งเข้ามาในเขตปฐมบทด้วยกัน อย่างเจียม่อ แลนสล็อต อ้ายเฉิน ต่างก็แค่ผ่านชั้นที่หนึ่งเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ เจ้าบ้านี่ทำไมถึงก้าวหน้ามากมายขนาดนี้ เขตฟ้าดินมีคนเกือบร้อย ไม่ได้แตกต่างจากเจ้าบ้าคนนี้สักเท่าไหร่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ข่าวที่หลัวเฟิงรุดหน้าครั้งนี้ ในขณะที่เหล่าอัจฉริยะที่พากันแข่งขันชิงดีชิงเด่น ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง กำลังอึ้งกันอยู่นั้น หลัวเฟิงก็เริ่มการต่อสู้ในชั้นที่สี่ของสะพานเชื่อมนภาแล้ว วายุคะนองมืดมัว ปกคลุมไปทั่วสะพานเชื่อมนภา หลัวเฟิงยืนอยู่บนสะพาน ดวงตาในหมวกหลอกให้มองพายุงวงช้างที่อยู่ปลายทาง ในพายุงวงช้างมีเสียงดังขึ้น จงเลือกคู่ต่อสู้ นักรบสายควบคุม หรือสายมายา คนใดคนหนึ่งชนะได้เมื่อไหร่ ก็มีสิทธิ์ไปผ่านชั้นที่ห้าต่อ สายควบคุม หลัวเฟิงตอบทันที บึ้ม กึ่งกลางพายุงวงช้างปรากฏเงาคนหนึ่งอย่างกระทันหัน คนคนนี้อยู่ในชุดออกศึกสีขาว รองเท้าออกศึกสีขาว เหยียบบนกระสวยเมฆาทมิฬ มีพองยาวสีทองหม่นสะพายหลัง สองตาใต้หน้ากาก สีขาว เงินเจิดจ้ามองมายังหลัวเฟิง ตามคำบรรยายของโลหิตลอยล่อง ยิ่งขึ้นสูงความยากก็ยิ่งเท่าทวี และอัตราการทวีคูณของความยากก็ยิ่งสูงขึ้น หลัวเฟิงนึก ไม่รู้ว่าชั้นที่สี่นี้จะแข็งแกร่งขนาดไหน โลหิตลอยล่องมีการอธิบายถึงสะพานเชื่อมนภาไว้อย่างเรียบง่าย ดังนั้นหลัวเฟิงจึงได้เตรียมใจไว้ก่อน ตอนฝ่าชั้นที่สามก็ยังมีความมั่นใจระดับหนึ่ง แต่พอมาถึงชั้นที่สี่ไม่ได้มีความมั่นใจเลย แต่ถึงยังไม่มั่นใจก็ต้องลองสักตั้ง คนเสื้อสีน้ำเงินหวังว่าจะลงมืออย่างเต็มที่ หลัวเฟิงตะโกนบอก เต็มที่หรือ คนเสื้อสีน้ำเงินบนกระสวยเมฆาทมิฬขานรับเสียงต่ำ ฉันรู้จักแค่กระบวนท่าเดียว ถ้านายรับได้ถือว่าฉันแพ้ รู้แค่กระบวนท่าเดียว หลัวเฟิงอึ้ง รับกระบวนท่านี้เถิด คนเสื้อน้ำเงินชี้มาที่หลัวเฟิง พร้อมกันนั้น พองยาวสีทองหม่น ด้านหลังยิงกระบี่สีทองเล่มเล็กออกมาถี่ยิบ มันถี่ยิบตามคำอธิบายจริงๆ กระบี่สีทองขนาดเล็กมากมายลอยตัวอยู่เบื้องหน้าของชายเสื้อสีเงิน โดยมีใยสีทองที่เปล่งพลังหลักวิถีพลังงานต้นตอแห่งจักรวาล เชื่อมโยงกันต่อเนื่องทุกเล่ม กระบี่สีทองขนาดเล็ก หนึ่งพันหกร้อย เล่ม หลัวเฟิงกวาดตามอง ประเมินจำนวนออกมาอย่างรวดเร็ว สำนึกของวิญญาณของหลัวเฟิงมาได้ระดับนี้อาจจะไม่เทียบเท่า เอ ไอ แต่อย่างน้อยเหนือกว่าคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆบนโลกมากนัก เทพศาสตราล้นหลาก มีกระบี่เล่มเล็ก หนึ่งห มื่นแปดสิบเอ็ด เล่ม เทพศาสตราล้นหลากชั้นที่เก้าก็คือการใช้กระบี่สีทองขนาดเล็กทุกเล่มประสานออกมา เป็นการจู่โจมที่น่ากลัวที่สุด หลัวเฟิงนึก เขาใช้กระบี่เล่มเล็ก หนึ่งพันหกร้อย เล่มน่าจะอยู่ที่ระดับเทพศาสตราล้นหลามขั้นที่สี่ เทพศาสตราล้นหลากขั้นที่สาม กระบี่นภา เกิดจากกระบี่สีทองเก้าเล่ม ที่แต่ละเล่มเกิดจากการกระบี่ขนาดเล็ก แปดสิบเอ็ด เล่ม รวมตัวกัน ดังนั้นเทพศาสตราล้นหลากขั้นที่สาม ใช้กระบี่สีทองเล่มเล็กทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เล่ม เทพศาสตราล้นหลากขั้นที่สี่ สรรสร้างแยบยลต้องอาศัยกระบี่ขนาดเล็ก หนึ่งพันหกร้อย เล่ม รวมตัวกันเป็นเสาสีทองหยาบหนาสูงเกือบสิบเมตรเสาหนึ่ง รวมกับเสาค้ำห้องโถงขนาดยักษ์ สำหรับระดับจักรวาลขั้นที่หนึ่ง ถ้าสามารถใช้ขั้นที่สี่ สรรสร้างแยบยลนี้ได้ เรียกได้ว่าไร้เทียมทานทั่วจักรวาลในระดับเดียวกัน เบื้องหน้าของชายเสื้อสีน้ำเงิน กระบี่สีทองเล่มเล็ก หนึ่งพันหกร้อย เล่ม เว้นระยะห่างเล็กน้อย โดยมีเส้นสายใยทองอันซับซ้อนเชื่อมต่อกัน พื้นผิวของเสาสีทองปรากฏภาพสลับซับซ้อนราวกับเสาโทเทม เทพศาสตราล้นหลากชั้นที่สี่ สรรสร้างแยบยล นี่มัน นี่มัน มีแค่กระบวนท่าเดียว หลัวเฟิงเบิกตา ชั้นที่สี่ยากเย็นถึงเพียงนี้ การก่อให้เกิดเสาโทเทม ต้องการระดับการหยั่งรู้สายมิติ และสายทองคำสูงมาก เรียกว่าหลอมรวมเขตแดนกระบี่เข้าไปอยู่ด้านในของเสาโทเทมสีทองทั้งต้น แค่โดนกระแทกใส่ ก็บังเกิดอานุภาพที่เกินจินตนาการ เสาทองโทเทม อานุภาพยิ่งใหญ่ ก่อเกิดสำเร็จเพียงกระแทกใส่ภูผา ภูผาทลาย ใส่ทะเล ทะเลเกิดคลื่นยักษ์ รับกระบวนท่า ชายเสื้อคลุมสีน้ำเงิน คำรามใส่ ขอลองดูว่ากระบวนท่านี้จะเก่งกาจแค่ไหน หลัวเฟิงเท้าเหยียบกระสวยเมฆาทมิฬ ใช้ออกด้วยกระบวนท่าร้อยเส้นสาย ท่าล่างประดุจภูตพราย ในระหว่างการหลบหนีนั้น ก็ได้ใช้กระบวนท่ากระบี่นภา เก้ากระบี่รวมเป็นหนึ่ง กระบี่ยักษ์สีทองกรีดเป็นเส้นโค้งในพริบตา แทงเข้าใส่ชายในเสื้อสีน้ำเงิน การหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ ทำให้การจู่โจมของหลัวเฟิงฉับไวอย่างยิ่ง ก่อนนี้ใช้เพลงดาบเงาล้ำลึกเจ็ดดาบพิสูจน์ กระบวนท่าดอกฐานฮาวา ในการผ่านชั้นที่สอง คู่ต่อสู้ชั้นที่สองทำได้แค่เอาดาบศึกสองเล่มเหวี่ยงไปรอบๆตัวเพื่อตั้งรับ อาศัยโชคช่วยคอยปัดดาบของหลัวเฟิงได้บ้าง แต่ดาบที่ตามติดที่แทงมา อีกดาบดูเหมือนเรียบง่าย แต่ก็เร็วจนคู่ต่อสู้ไม่ทันมีปฏิกิริยา ตอนผ่านชั้นที่สามก็ไวจนเหลือเชื่อเช่นเดียวกัน กระบวนท่ากับสภาวะที่จิตสำนึกแข็งแกร่งกดดันคู่ต่อสู้ บึม คึม เสาทองโทเทมขนาดยักษ์กลิ้งเข้ามาหา มิติโดยรอบถูกบีบกด ห้วงขณะนี้ตอนที่เสาทองกลิ้งอยู่นั้นราวกับกำลังบีบใส่มิติ ตูม เสาทองโทเทมโตเกินไป แค่กลิ้งนิดเดียวก็ข้ามมาได้ระยะไกล ยามสัมผัสเข้ากับกระบี่ยักษ์สีทองของหลัวเฟิง บังเกิดเสียงดังตูม บดกระบี่ยักษ์สีทองจนแตกสลาย แยกออกเป็นกระบี่ทองเก้าเล่ม ฟู่ เสาทองโทเทมที่ยังอยู่กลางอากาศ กวาดเข้ามาหา การบีบอัดของมิติทำให้ท่าล่างของหลัวเฟิงได้รับผลกระทบ เร็วเกินไป หลัวเฟิงไม่อาจหลบไปไหนได้ ถูกเสาทองโทเทมกระแทกใส่อย่างแรง การผ่านชั้นที่สี่ล้มเหลว บนสะพานเชื่อมนภาใจกลางเกาะ เจินเยี่ยนอ๋อง หลองวี่อ๋อง และเฉิงหนานอ๋อง พากันจ้องเหม่อบนจอภาพที่ลอยอยู่ การต่อสู้ดูเหมือนช้า แต่จบลงเพียงสั้นๆ ไม่กี่วินาที แพ้ก็เป็นเรื่องปกติ เจินเยี่ยนอ๋องพยักหน้า อืม เฉิงหนานอ๋องก็วิจารณ์ เทพศาสตราล้นหลากมีทั้งหมด เก้าชั้น แบ่งได้เป็นสามขั้นตอน ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ถึงชั้นที่หก และชั้นที่เจ็ดถึงชั้นที่เก้า ชั้นที่สามเองยังถือว่าอยู่ในชั้นขั้นตอนแรก พอไปถึงชั้นที่สี่ อานุภาพจะเพิ่มพูนขึ้นอย่างก้าวกระโดด เขาแพ้ก็เป็นเรื่องปกติ ตอนนี้เขาเพิ่งฝึกฝนอยู่ในนครอลหม่านแค่สิบปี ไม่อาจคาดหวังสูงเกินไปนัก หลงวี่อ๋องยิ้ม เพียงแค่สิบปี ก็เริ่มเข้าถึงหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติแล้ว จิตสำนึกก็แข็งแกร่งขนาดนี้ ถือเป็นผลลัพธ์ที่เกินคาด หลัวเฟิงคนนี้นับว่าเป็นสิ่งเหนือความคาดหมายจากการสำรวจครั้งนี้ เขาเหนือกว่าหลงจุนเสียอีก ในความเห็นของฉัน อนาคตอาจจะเหนือกว่าปอหลันก็ได้ เจินเยี่ยนอ๋องว่า ฮ่าฮ่าฮ่า มันยังเร็วไป อย่าเพิ่งได้ใจ ปอหลันเขานำหน้าไปไกลตั้งแต่แรกแล้ว หลองวี่อ๋อง เฉิงหนานอ๋องพากันหัวเราะ ยังไงฉันก็ชื่นชมของฉันแหละ เจินเยี่ยนอ๋องชักงอน ในตอนนั้นเอง กึ่งกลางของเกาะปรากฏเงาคนผู้หนึ่ง หลงจุน ตามมาด้วยชายร่างอ้วน เต๋า อูก้า โผล่มาทีละคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ